คนแม่เอกเศร้า ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกคนเลยนะคะ เลือดลำเปล่าผู้บ่าวนั้นให้มาเจอ น้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาไอเห็น ล่องลอยแล้วหัวใจน้องหัดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงาม
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับชั่วโมงนี้เราจะเรียนกัน ในวิชา ศิลปะ ในสาระการเรียนรู้นาฏศิลป์นะครับวันนี้เราจะเรียนกันเรื่องประเภทของนาฏศิลป์ไทยนะครับ สำหรับประเภทของนาฏศิลป์ไทยนั้น เราแบ่งออกเป็นได้หลายประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งก็คือระบำ ประเภทที่สองก็คือ รำและประเภทที่สามก็คือ ฟ้อนนะครับประเภทที่สี่ก็คือ เซิ้งประเภทที่ห้าก็ประเภทละครนะครับแล้วก็ประเภทที่หก ก็คือโขนนั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของระบำนะครับ ระบำนะครับก็หมายถึง ศิลปะการร่ายรำที่แสดงพร้อมกันเป็นหมู่หลายๆคนนั่นเองนะครับไม่มีการดำเนินเป็นเรื่องราวนะครับ ใช้การบรรเลงประกอบการรำหรืออาจมีเนื้อร้องประกอบก็ได้นะครับหรืออาจจะไม่มีก็ได้นะครับใช้การแปรแถวนะอย่างมีระเบียบแล้วก็เป็นระเบียบสวยงามพร้อมเพรียงกันเป็นหลักนะครับ ประเภทต่อไปนะครับประเภทรำนะครับ ก็คือการแสดงท่าทางเคลื่อนไหวร่างกายประกอบจังหวะ นะครับเหมือนกับระบำนะครับหรือ เอ่อประกอบการร้องเพลงบรรเลงนะครับจะเป็นศิลปะการแสดงแบบรำเดี่ยวรำคู่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับรำจะมีผู้แสดงน้อยกว่าระบำ นะครับรำนั้นจะใช้เพียงคนเดียวหรือคู่กันเท่านั้นจึงเรียกว่ารำนะครับเช่น รำประกอบเพลงรำอาวุธ รำบทหรือรำใช้บทนะครับโดยเน้นท่วงท่าลีลาการได้รำที่งดงามนั่นเองครับ และมาถึงนะครับประเภทต่อไปนะครับเรียกว่าฟ้อนนะครับฟ้อนนี่เป็นการแสดงของ เอ่อท้องถิ่นล้านนานะครับหรือท้องถิ่นเหนือนะครับเป็นการแสดงที่แสดงรวมกันเป็นหมู่นะครับเป็นศิลปะการได้รำที่มีลีลา นะครับเฉพาะนะครับเป็นส่วนท้องถิ่น เมืองเหนือภาคเหนือนะครับที่เป็นการเคลื่อนไหวแขนขายืดยุบเข่าตามจังหวะช้าๆนะครับเพื่อความอ่อนช้อยและความสวยงามและต่อมานะครับเป็นการแสดงประเภทเซิงนะครับซึ่งเป็นการแสดง ท้องถิ่นเหมือนกันนะครับเป็นท้องถิ่นอีสานนะครับลีลาจังหวะการร่ายรำก็จะกระฉับกระเฉงรวดเร็วนะครับการแต่งกายก็จะเป็นแบบพื้นเมืองของชาวอีสาน ส่วนใหญ่ก็จะใช้ในการ แสดงนำขบวนต่างๆนะครับซึ่งการแสดงเซิงนี้ก็จะแสดงหลายๆคนเหมือนกันนะครับเป็นระบำหมู่เหมือนกันนะครับเป็นการแสดงหมู่หมู่หลายๆคนประเภทต่อไปนะครับละครนะครับ ก็เป็นมหรสพหรือเป็นการแสดงอย่างหนึ่งที่แสดงเป็นเรื่องราวนะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อแสดงอารมณ์ความรู้สึกก่อให้เกิดความบันเทิงความสนุกสนานความเพลิดเพลินนะครับโดยมีนักแสดงเป็นผู้ถ่ายทอดนะครับหรือเป็นผู้สื่อความหมายและเรื่องราวต่อผู้ชมนะครับ มาถึงประเภทต่อไปนะครับเรียกว่าโขนนะครับ โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยรูปแบบหนึ่งนะครับซึ่งอากัปกิริยาของตัวละครก็จะมีทั้งการรำและก็การเต้นนะครับที่แสดงออก ท่าทางเข้ากับดนตรีนะครับนักแสดงจะถูกสมมุติ ให้แสดงเป็นตัวยักษ์ตัวลิงนะครับโดยการสวมหน้ากากนะหรือเรียกอีกอย่างว่าหัวโขนนั่นเองครับ ส่วนนักแสดงที่เป็นมนุษย์หรือเทวดา จะไม่สวมหัวโขนนะครับนักแสดงจะไม่ต้อง ร้องหรือเจรจาเองนะครับเพราะจะมีผู้พากย์เจรจาร้องแทนทั้งหมดนะครับ นักแสดงจะทำท่าไปตามบทพากย์และก็คำร้องซึ่งเรียกว่าตีบทนะครับเรื่องที่นิยมนำมาแสดงโขนก็คือเรื่องรามเกียรติ์นั่นเองครับเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับเด็กๆหลังจากเราเรียนเรื่องประเภทของนาฏศิลป์ไทยจบแล้วนะครับ เรามีความเข้าใจมากน้อยเพียงไหนครับ หลังจากนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบนะครับหลังจากที่นักเรียนดูคลิปจบแล้วนะครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ